สวัสดีสวัสดี
ไงจ๊ะ
เอ๊ะ
สวัสดีจ้าซาน
เอาจ้า เอ้ย ออกไงแล้วเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน หวัดดีจ้าทุกคน งานเลี้ยงปีนี้ยังคงคึกคักสนุกสนานและหรูหราเช่นเคย ในบรรยากาศที่สนุกสนานแบบนี้ ดิฉันขอต้อนรับผู้ก่อตั้งคนสำคัญของเฟิงเถิง บอสของพวกเราคุณเฟิงเถิงค่ะ
วันนี้เฟิงเถิงจัดงานเลี้ยงประจำปี ผมเพิ่งได้เห็นว่าวันนี้ทุกคนแต่งตัวกันดูดีมากเลยทีเดียว ผมเชื่อว่าด้วยอาหาร และไวน์ชั้นเลิศ จะไม่ทำให้คุณได้ผิดหวังแน่ จุดประสงค์ที่บริษัทจัดงานเลี้ยงประจำปีขึ้นมานี้ก็เพื่อจะขอบคุณสำหรับการทำงานอย่างหนักทั้งปี ปู่ของผมเคยบอกว่าตราบใดที่ ยังมีสายลม ความหวังที่จะบินก็อยู่ไม่ไกลตัว ตราบใดที่ยังมีความหวังลุกโชน ความสำเร็จก็จะมาหา และพวกคุณ เป็นคนที่ทำให้คำเหล่านี้มีความหมาย พรสวรรค์และความสามารถของพวกคุณ เป็นดังลมที่ทำให้บริษัทบินได้สูงขึ้น ตอนนี้คำขอบคุณจากผมคงจะ เอามาเปรียบเทียบไม่ได้เลย ผมจึงขอ มอบอั่งเปาเพื่อแสดงความจริงใจ
ว้าว
ผมหวังว่าปีหน้า จะได้มอบอั่งเปา ที่ซองหนามากกว่าเดิม
ว้า
เย้
วดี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 
<laughs> ชอบ <laughs> ถูกใจ
ไปเถอะไปเร็ว กินอันไหนดีนะ ฮะนี่ดีกว่า อ๋อ
คุณซูครับ
โอ้ผอ.เหยียน
ผมกำลังตามหาคุณอยู่พอดีเลย
คะ
ความจริงผมกับเฟิงเยี่ยเป็นหนี้คุณมากเลยผมไม่รู้ว่าจะตอบแทนคุณยังไง
ฮะผอ.เหยียนไม่เป็นไรค่ะฉันยินดีเรื่องเล็กน้อยเอง
ครั้งที่แล้วตอนที่เกิดอุบัติเหตุกับเฟิงเยี่ย ผมเดินทางไปทำธุระพอดี ถ้าไม่ได้ขอบคุณคุณผมจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตแน่
อุบัติเหตุเหรอที่คุณเฟิงเย่แท้งลูกเหรอเนี่ย แต่เรื่องนี้ไม่ถูกต้องครั้งนี้โจเสี่ยวไว้เป็นคนบริจาคเลือดนี่นะ
เอ๊ะตอนนี้เฟิงเย่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลรอให้เธอหายดีก่อนเราค่อยหาโอกาสตอบแทนคุณ
ผอ.เย็นคะคือเรื่องนั้น คุณคงเข้าใจอะไรผิดไปอ่ะ
เยชิง
ฮะ
แอนดี้ตามหา
อ๋อ ไว้เราหาโอกาสได้ค่อยมาพบกันอีกนะครับ
อ๋อ ค่ะ
คุณสองคนตามสบายนะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บอสคะ ดูเหมือนคุณเหยียนเข้าใจผิด ครั้งที่แล้วคนที่บริจาคเลือดให้คุณเฟิง
มีหลายเรื่องถ้าเข้าใจผิดไปแล้วก็ช่างมันเถอะ ต่อไปไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ตาม ไม่ต้องไปปฏิเสธเขา
ฮะทำไมล่ะคะ บอสหมายความว่ายังไงเหมือนไปขโมยเครดิตคนอื่นเลย ยิ่งกว่านั้นเลือดแพนด้ามีค่ามากฉันรู้สึกผิดจัง
ฉันตั้งมั่นกับตัวเอง เวลาที่พูดเรื่องนั้น ฉันขี้เกียจบอกเธอ เพราะตอนฉันบอกไป ไม่รู้ว่าเธอจะเข้าใจหรือเปล่า
จะให้ฉันแสดงออกมาว่า คุณไม่จำเป็นต้องรู้อีกแล้ว อย่าบอกนะว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญเนอะอย่างมากฉันก็แค่สมรู้ร่วมคิดและถูกบังคับให้ร่วมคิดอะอ๋อ บอสคะ คือฉันขอไปหาอาเมก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน อยู่ช่วยฉันดื่มไวน์เวลามีคนมาขอให้ดื่ม
ฮะ ช่วยดื่มไวน์ ฉันได้ยินผิดหรือเปล่าผู้ชายเขาไม่ทำแบบนี้กันนี่นะบอสอยากให้ผู้หญิงตัวเล็กๆช่วยดื่มไวน์เนี่ยนะ
มีปัญหาใช่ไหม ถ้ามีปัญหาสิ้นปีหักโบนัสเธอนะ
โอเค
แล้วกำไรดอกไม้ของเธอล่ะอยู่ไหน
เดี๋ยว มันหล่นหายไปแล้ว
เอาใส่ไว้ซะ
บอสไม่จำเป็นหรอกยังไงฉันก็ไม่ชนะหรอกค่ะฉันไม่อยากใส่จริงๆนะใส่ไปก็ไม่ชนะสักหน่อยนี่นะฉันไม่อยากใส่จริงๆ
เงินรางวัลเราจะแบ่งกัน ฉัน90เธอ10
ฮะ
แล้วฉันจะลากเธอไปมาเพื่อช่วยดื่มไวน์ทำไม
ขอดื่มให้คุณนะครับบอส
อ๋อฉันดื่มเองค่ะ
อ๋อครับมีคนดื่มแทน
ดื่มก่อนธุระค่อยว่ากัน
บอสมาดื่มกันหน่อยนะครับ
อ๋อฉันดื่มเองค่ะ ชนแก้วชนแก้ว
ครับ
ชนแก้ว
What if you could rewrite the moment? Sometimes I feel
<laughs> ฉันชนด้วยสิคะเอ๊ะ
there's another locking imperfection.
เออ
Sometimes you're being hurt, then you learn
ขวดนี้แทนได้ไหมคะ ได้ค่ะ
about and feel more. Sometimes you're being bored with the life through hate.
มาค่ะ
Always be amazed, always take a risk, always keep the pace in a lifetime game.
เกลี้ยงเลยทำไมคุณไม่ดื่มล่ะคะ
1, 2, 3, 4, 5, 6.
หอยคุณ
Life is rolling the dice, babe. You cannot
เนี่ย
imagine what will happen
มาค่ะ ขอดื่มให้คุณค่ะ
in a second. 1, 2, 3.